มาเลย หยิบมาทีละหยิบเออ
เอาใบมันก็แม่ใบเอาใบ
อันนี้ผมซื้อเป็นของขวัญให้พี่แล้วกันอ่ะโทษอ่ะอันนี้ครับ ตกใจเปิดมาโอ้โหเต็มเลย
เจ้าเปิดดูก็ตกใจอ่ะ ชื่อบูลนันตกุลเจ้า
อายุ
อยู่อายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนลำปางจังหวัดลำปาง
เป็นคนเมืองปาน
อำเภอเมืองปานค่ะ
เก็บหวยได้ที่ไหนครับ
เก็บหวยได้ที่หน้าหน้า หน้า ร้าน อาหารคาราโอเกะ ลิซ่าราตรี
ตรงไหนนะครับในเมือง
ในสามแยกห้วยเป้ง
สามแยกห้วยเป้ง กี่โมงครับที่เก็บได้
ประมาณเที่ยงครึ่งจ้ะ
กลางวันนี่เหรอครับ
กลางคืน
กลางคืนอ๋อ พี่ไปไหนมาครับเห็นได้ไงครับ
ทำงานร้านอาหารนะคะ
อ๋อทำงานที่ร้านนั้นแล้วมาเจอวางไว้ที่ไหนครับ
เจ้า ข้างถนนฝั่งทิศตะวันตกค่ะ
ตอนแรกที่เจอมีความรู้สึกไง
ก็
คิดว่ายังไง
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรค่ะเสียงมันดังเนาะก็เลยเดินไปดู
เอาเสียงดังคือแผงหวยตกเหรอครับ
ไปดูเจ้า รถทับเจ้ารถทับ
อ๋อรถทับแล้วเข้าไปดู แล้วเปิดเป็นหวยเนี่ยมีความรู้สึกยังไงครับตอนนั้น
เปิดดูก็
คิดว่ายังไง
ใจบดีเจ้าใจบดี
คิดว่า
ต้องไปคืนเขาเจ้า
ครับ แล้วเก็บไว้ทั้งคืน
ทั้งคืนนอนไม่หลับเจ้า
ครับ แล้วไปประสานสจให้ให้ประสานหาเจ้าของใช่ไหมครับ
เจ้า เจ้า
แล้วก็พามา รู้สึกยังไงครับที่เก็บได้
ก็กลัวเจ้าของเขานอนไม่หลับเจ้า อุ้มถูกเนาะเราก็นอนไม่หลับจ้ะเนาะเขาก็นอนไม่หลับด้วยอ่ะ
คิดว่าเป็นครับ ครับ
อืม ตื่นเต้นเลยเจ้า
ศพ
ครับกำลังพอเราจะออกไปงานศพพอดีแล้วก็ทางพี่เขาเข้ามาเขามาบอกว่าเจอลอตเตอรี่ตกในเมื่อคืนเนาะก็เลย ประสานว่าควรจะแก้ไขปัญหายังไงดีผมก็เลยบอกว่าอ๋อรีบไปลงบันทึกประจำวันเดี๋ยวผมช่วยตามหาเจ้าของให้ผมก็
ครับ
โพสต์ลงใน Facebook ก็ลงลำปางซิตี้แต่แล้วก็นัดกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่ายกลับมาเดี๋ยวไปแจ้งความกัน
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ทันจะได้ถึงไหนเลยอยู่ระหว่างทางก็รับประสานมาแล้วว่าเจอเจ้าของแล้วครับก็เลยประสานเจ้าของว่านัดเจอกันสักบ่ายสามโมงที่นี่ครับ
ครับ ตอนโพสต์นี่สักผ่านมาสักกี่นาที
อ่าประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมง ครับ
ครึ่งชั่วโมง
ครับ
เร็วมากเราต้องขอบคุณเพจลำปางซิตี้เหมือนเออกลุ่มลำปางซิตี้เหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
ที่ไม่งั้นอะตามหาไม่เจอตัวแน่นอน
เป็น Facebook ส่วนตัวของสจใช่ไหมครับที่โพสต์ลงนะ
ครับ Facebook เกสวัฒน์ประสานเลยครับ
อ๋อครับ ก็เลยมาบันทึกประจำวันนะครับเนาะ
ครับผม